สวัสดีท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสอง
<laughs> ทั้งสอง
ใช้คำว่าท่านทั้งสอง
เอ่อชื่อเมฆนะครับอายุยี่สิบสองครับเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องอะไรบางอย่างก่อนแล้วกันคือเมฆอะไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยครับ <laughs>
คือบางคนนะคะปิ๊งคุยแล้วบางทีเรื่องเซ็กเราก็อาจไม่ตรงกัน เสร็จแล้วเขาทิ้งเราเลยแบบ ทิ้งปล่อยเราไว้ ไม่ take care เราหลังจากนั้นมากกว่า
เมฆมีความฝันอยู่อย่างหนึ่งครับคือการได้ ออสการ์นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับ พี่ก็เลยอยากถามความฝันคืออะไร เคยเจอปัญหาอะไรในการทำตามความฝันบ้างไหมครับ สวัสดีครับชื่อเมฆนะครับตอนนี้อายุยี่สิบสองปีครับผมตอนนี้ก็เรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปีสี่แล้วครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นนักแสดงอิสระด้วยครับตอนนี้ก็มีช่องนะครับชื่อว่า City Guide Bangkok ครับ
Welcome to Bangkok, and here are five checklists we recommend you do before leaving the airport.
เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับโปรโมทกรุงเทพให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพครับสามารถติดตามได้ทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok ครับ ก็ถ้านอกจากเรียนแล้วก็ทำงานนะครับปกติถ้าว่างเนี่ยเมฆก็จะชอบเล่นเกมครับแล้วก็ชอบอ่านการ์ตูน หรือว่าถ่าย TikTok ครับแบบเด็ก Gen Z ครับอย่างข้อแรกนะครับก็ชอบคนที่ดูแลตัวเองเพราะว่าคนที่ดูแลตัวเองมักจะมีเสน่ห์ครับ อันที่สองดูแลผมได้นะครับก็คืออยู่ ข้างๆผมแล้วกันแค่นั้นก็พอครับใช่ แล้วก็สุดท้ายก็สามารถสื่อสารได้ก็คือถ้าเราจะมาเป็น partner ชีวิตกันแล้วเราก็ควรจะแชร์ได้ทุกอย่าง
ค่ะชื่อมิกกี้นะคะ เขมาพัฒน์เนนชูค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ค่ะย่างเข้า ยี่สิบสอง แล้วค่ะ จริงๆรับงานแสดงทั่วไปเลยค่ะ หรือว่างานไหนที่แบบว่าสนใจจ้างกี้ก็จ้างได้ได้หมดทุกงานเลยค่ะ ไม่เลือกงานค่ะ <laughs> เป็นคนชอบหาอะไรทำเรื่อยๆ ไม่ค่อยชอบให้ตัวเองว่างทำกิจกรรม activity อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยหรือว่า อะไรก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิงปิงนะคะ นางสาวรัชนาภาเจียมศักดิ์ค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาโทค่ะ ที่มอเกษตรค่ะ คณะบริหารค่ะ อาชีพตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นนางแบบค่ะ มีถ่ายละครบ้าง นักแสดงบ้างค่ะ ชอบทำกิจกรรมค่ะ activity เนี่ยค่ะ ชอบมากแบบตีแบด ตีกอล์ฟ ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่ชอบหาอะไรทำเวลาว่างค่ะ
งั้นผมเริ่มที่เครื่องนี้ก่อนนะครับ
มิกกี้ มิกกี้
เครื่องนี้เนี่ย เฮ้ย มันอ๋อมันมีซอง ซองใส่นามบัตรข้างหลัง ด้านหน้าก็เป็นรูปโลกอย่างนี้นะครับ ก็หน้าจอแตกบ้าง แต่ว่าก็เข้าใจเพราะโทรศัพท์ผมก็มีหน้าจอแตกเหมือนกัน
เนอะ <laughs>
มี ไอ จี TikTok Facebook มี ไลน์ ก็โซเชียลมีเดีย แล้วก็ แอปเขาน้อยมากเลยครับ
ความจำเต็ม
วันหนึ่งเขาใช้ เล่นโซเชียลเนี่ยน่าจะชั่วโมงครึ่งต่อวัน อ๋อไม่ใช่ต่อวัน อันนี้คือตั้งแต่เมื่อเที่ยงคืนจนถึงตอนนี้นะครับ เขา เล่นโซเชียลไปชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เล่นความบันเทิงไปอีกประมาณ ยี่สิบสาม นาที
ขึ้นเยอะ
เขามี Dash Cam ด้วยนะ แต่ว่าเขาชอบถ่ายรูป มันคือแอปที่เป็นฟิลเตอร์แบบกล้องฟิล์มอะครับ ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าแบบฟิลเตอร์ประมาณไหน แต่ว่าถ่ายแล้วสวยดี อืม ถ้าให้เดาจาก จากโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นคนที่ plain plain แต่ว่ามีความลึกลับบางอย่าง
แก้ว
เพราะว่าเขาใช้สีสีเคสที่ดูคนอื่นจะไม่ค่อยใช้กัน เป็นคนง่ายๆ แต่ว่าน่าจะมีความแบบว่า ลึกลับน่าค้นหาบางอย่าง
เออน่าค้นหาน่ะ
ไม่มีอะไรหานะ
น่ะน่าค้นหา
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนพี่ปุยฝ้ายอ่ะ
โอ้
โอ้
ยสวัสดีค่ะพี่ปุยฝ้าย
ครับ โอเค ต่อไปครับ ไปที่เครื่องซ้ายนะครับ อ่า อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งแล้ว ก็หน้าจอครับ เป็นรูปตุ๊กตาหมากับ
อ่า
หมาจิ้งจอก
<laughs> ชอบชอบหมา
เขาดูจะเป็นคนน่ารัก ครับ เพราะว่าดูจากเคส ดูจากเครื่อง ดูจากวอลเปเปอร์แล้วอะไรเงี้ย โอเค แอปข้างในนะครับ เขาแอบคุมโทนนิดๆนะ
แล้วของกินไม่มีอะไร
สีมันค่อนข้างไปเฉดเดียวกัน อย่างหน้าแรกตอนนี้ครับ เขาก็ตั้งเป็นแอปที่มีสีน้ำเงินน่ะ แบบว่าตั้งไล่เฉดลงมาสีขาว แล้วค่อยตัดเป็นเขียวแดงอย่างเงี้ยครับ ที่เหมือนผมก็มีแอปซูชิโร่ครับ
ซูชิโร่
ใช่แอปซูชิโร่เพราะว่าผมก็ชอบกินซูชิโร่เหมือนกัน โอเค คนนี้น่าสนใจ
ใช่ใช่ถูกนะเป็นคน extrovert
วิเคราะห์จากโทรศัพท์นะครับ ผมว่าน่าจะเป็น คนน่ารัก หน้าตาน่ารักแล้วกัน แล้วก็ดูเป็นสายท่องเที่ยวแบบชอบไปคาเฟ่หรือว่าชอบแบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้ ถ้าเที่ยวกับดาราสักคนก็ น่าจะเหมือนน้องอาร์ไอครับ น้องอาร์ไอโฟอี
อ่ะอ่ะเลยเหรอ
หนูก็อยากเป็นบ้างนะโจลินโฟอีบ้าง
เออนี่ได้เป็นอาไอเลย
มั้ง <laughs> ครับ
เปิดเลย
โอเคนี่ ดูภายนอกก่อนละกัน หนูว่าเขาเป็นสายมูเขามีแบบพระพิฆเนศใช่
มีพระพิฆเนศ
หนูชอบนะหนูว่าเป็นส่วนตัวหนูอะ
มูเหมือนกัน
ไม่จริง
ใช่เป็นสายมูเหมือนกัน
มินก็ไหว้พระพิฆเนศเหมือนกันนี่มีโอ
ใช่ มาดูแอปดีกว่า
มีมีรูปอ๋อล็อกเก็ตเฉยๆ เป็นผู้ชายมีล็อกเก็ต
อืม โอ้ยผู้ชายล็อกเก็ตนี่น่ารักนะ
นี่ไม่มีนะนี่ไม่นี่ไม่เล่นนะ
นี่หนูหนูเล่นล็อกเก็ตแบบว่า
อ้าวไม่ได้เล่นนานแล้วอันนั้นอ่ะ
ผู้ชายแบบมีล็อกเก็ตจะแบบอบอุ่นน่ารักอะไรอย่างนี้
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะจะเป็นคนแบบนั้นแต่ว่าแอบเห็นอันนี้มันมีแบบโน้ตแบบสิ่งที่ต้องเตรียมค่าตั๋ว
<laughs>
เฮ้ย
เครื่องบินเลยอะ
เขาบินไปไหนอะ
<laughs> บินไปไหนไม่รู้แต่ว่าดูเป็นคนแบบ
ตรงโน้ตอะเออเป็น
ต้องโน้ตไว้วางแผน
ใช่อ่ะเป็นคนดูเป็นคนวางแผนอะ
เป็นคนวางแผน หรือว่าจริงๆเป็นคนขี้ลืม
อ่า ใช่หรือเปล่า
อาจจะเป็นคนขี้ลืม
<laughs> มียูทีแสดงว่าไปต่างประเทศบ่อยไปเที่ยวด้วยกันได้นะ
ได้ครับ
<laughs>
<laughs>
แต่มีหนูเห็นมีติ๊กต็อกนะ
มี CapCut ตัดต่อ
ใช่เออใช่นี่ขอดูโซเชียลหน่อย
นี่ไง มี TikTok
มีทวิตมีติ๊กต็อกมีก็มีครบเลย
มีครบทุก
เก่งอ่ะ
นะ
มีมากกว่าหนูอีกอะ
อืม
หนูไม่มีสักแอปอะ <laughs> เรียน
เขาเรียนมสว
มสว <laughs> ค่ะมีแอปของมสวใช
มันเป็นแอปของมหาลัย
เออ่
เขายังเรียนอยู่
เออ
หนุ่มมสวด้วย
หมด
มีซูชิโร่ด้วย เขาชอบกินซูชิโร่นะเนี่ย
เออ นั่นสิมีชุด
มีแอปไปกินด้วยกันได้ค่ะ
ได้ ไปเลยสองคนเลยก็ได้เออ
สามคนไปพร้อมกันสามคน
สามคนเลย
ใช่
คิดว่าเป็นคนแบบสุขุมเงียบเงียบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบคล้ายพี่เจดดาราที่เป็นพี่เจดค่ะ
อ๋ออ๋อ character โอเค
อื
feel feel นั้นไหมซนๆหน่อยอาจจะดูซนๆแต่ก็มีมุมแบบนิ่งๆหน่อยอะไรอย่างนี้เรียบร้อยน่ารักเดาๆ
มโซนๆใช่ไหม โซน
สวัสดีครับสวัสดีท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสองใช้คำว่าท่านทั้งสอง
<laughs> ทั้งสอง เอ่อชื่อเมฆนะครับอายุยี่สิบสองครับเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องอะไรบางอย่างก่อนแล้วกัน คือเมฆอะไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยครับ <laughs> ทั้งคู่เคยมีแฟนใช่ไหมครับทั้ง
ๆจะบอกว่าไม่เคยมีแฟนเหมือนกันค่ะ
โอเค โอเคครับแล้วมิกกี้อะครับ
กี้เคยมีแฟนแต่ว่าไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชาย
อาคือผมเป็นคนที่พอ
ใช่ ค่ะ
กำลังจะเริ่มในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเคยมีคนคนหนึ่งที่ผมคุยแล้วผมอ่ะจะเป็นคนที่ชอบแสดงออกในความรักมากผมเป็นคนขี้อ้อนมากอะไรเงี้ยแล้วอีกคนที่ผมคุยด้วยครับเขาไม่ค่อยแสดงออกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรารักเขามากกว่าที่เขารักเรานะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราจะชอบ skinship เราชอบกอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะก็คือไม่ค่อยแสดงออกว่าเออเขาก็ชอบเราเหมือนกันนะสุดท้ายมันก็ไม่เจอจุดที่มันพอดีกันนะครับใช่ มันอาจจะเป็นคำว่ามันถูกคนแต่ว่าไม่ถูกเวลาก็ได้อะไรประมาณนั้นก็เลยอยากถามครับว่า อ่ะจุดไหนที่เรารู้สึกว่าตัดสินใจจะเลือกคบคนนี้เป็นแฟนครับใช่ครับ
จริงๆที่เลือกคบเป็นแฟนรู้สึกว่าถ้าเราชอบอ่ะก็คือรู้สึกดีรู้สึกชอบก็คือชอบเลยคุยกันนิดนึงแล้วถ้ามันใช่ก็คือโอเคเราไปกันต่อ
อืม
ใช่แล้วก็เหมือนถ้าคบใครกี้ก็จะให้เขาเต็มร้อยตั้งแต่แรกแล้วก็แสดงออกมากๆอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ถ้าสมมติว่าเหมือนแบบให้เขาเต็มร้อยตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ในระหว่างนั้นอ่ะมันสามารถลดได้ขึ้นได้แต่เมื่อไหร่ที่กี้ลดลงมาหมดแล้วกี้จะกลับมารักตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กี้รักตัวเองกี้จะออกมาเลยทันที ใช่แล้วกี้ก็จะเสียใจแค่นั้นคนล่าสุดที่เลิกด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนพอทุกอย่างมันทะเลาะกันหรือว่ามีบางอย่างไม่เข้าใจแล้วพอหลังๆมันเริ่ม toxic มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วร้องไห้ทุกวันพอเหมือนถ้าเผื่อแบบรู้สึกว่าร้องไห้ทุกวันแล้วรู้สึกเหมือนแบบเราต้องรักตัวเองแล้วนะ
ไม่ดีเออมันไม่ดีแล้ว
ไม่ชอบให้ตัวเองเสียใจหนักขนาดนั้นรู้สึกว่ากี้ร้องแค่วันนั้นวันเดียวแล้วก็ไม่ร้องไห้แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยกับเรื่องนั้น
อืมเก่งมากอ่ะ
เออเก่งเก่ง
ใช่ค่ะ
เก่งมาก
อ่างั้นขอบคุณคุณมิกกี้มากนะครับผม ต่อไปเออคุณปิ๊งครับจุดไหนแล้วกันที่มันทำให้ไม่เกิดความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ไปต่อเหมือนเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า ของปิงอ่ะคือบางคนนะคะปิงคุยแล้วบางทีเรื่องเซ็กเราก็อาจไม่ตรงกัน อันนี้ก็ทำให้เหมือนต่างคนก็ต่างรู้อะค่ะว่าเราอาจจะเข้ากันตรงนี้ไม่ได้ปิงอะไม่ได้ติดว่าต้องเก่งหรือไม่เก่งคือมันหลังจากมีเซ็กแล้วตั้งหากเหมือนว่า เสร็จแล้วเขาทิ้งเราเลยแบบ ทิ้งปล่อยเราไว้ อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเราแล้วเขาก็ไปเข้าห้องน้ำทำเสร็จสรรพเสร็จแล้วก็นอนอย่างนี้เลยนี่แบบ อึ้งไปพักหนึ่ง <laughs> คือมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เขาไม่ take care เราหลังจากนั้นมากกว่าแต่ก็บอกเขาตรงๆว่าแบบเออเรื่องเซ็กเราอาจเข้าเข้ากันไม่ได้นะอะไรเงี้ยว่าแบบหนูไม่โอเคอะไรเงี้ย
ที่ผ่านมากี้เป็นคนชอบแต่งตัวแล้วก็คุยกับทุกคนได้หรือว่าเดินผ่านใครก็สามารถคุยได้หมดเลยจะยิ้มให้ทุกคนรู้สึกว่าโลกนี้ต้องมีรอยยิ้มกับทุกคนที่เดินผ่านข้างทางอะไรอย่างนี้ยิ้มให้แล้วก็คุยได้หมดเลยแต่ว่าที่ผ่านมาที่แบบเจอแฟนหรือว่าอะไรอย่างนี้จะเจอคนที่ขี้หึง
อ่า อืม
ก็เลยจะมีปัญหากันกับเรื่องที่แบบเรื่องแบบนี้มากกว่า
แต่งตัวโปไหมคะนี่
บางโอกาส
อ่า
ทุกโอกาส <laughs> แต่ว่าก็จะรู้อยู่ว่าที่ไหนควรแต่งไม่ควรแต่งฉันจะชอบแต่งตัวมากหรือว่าไปเที่ยวหรือจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแต่งตัวแต่ว่าที่แบบเจอคนขี้หึงเหมือนแบบว่าเขาก็จะหึงว่าแบบทำไมจะต้องยิ้มให้คนอื่นหรือทำไมจะต้องมองคนอื่นถ้าหึงนิดเดียวก็เข้าใจได้เพราะว่าเราต้องห่วงกันอยู่แล้วไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแต่บางทีเหมือนมันหึงเยอะเกินจนมันเป็นปัญหา
<laughs> อ่า อืมใช่ใช่
มีครั้งหนึ่งเราก็เต้นเราก็อยากแบบเอ๊ะเต้นอ่อยแฟนนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วแต่ว่าเหมือนเขาก็จะหึงที่เราเต้นก็เลยเดินไปคุยกับเขาพอเขาเดินออกไปแต่แบบพอไปคุยกับเขาเขาก็แบบว่าทำไมเต้นแบบนั้นหันนมให้ใครอะส่วนมากจะแบบทะเลาะเรื่องอย่างนี้เยอะมากๆหรือแบบเดินเดินอยู่ทำไมต้องไปยิ้มให้เขา พอมันเหมือนหึงบ่อยๆก็เลยไม่ค่อยโอเคกับตรงนี้หึงได้แต่ว่าเราต้องคุยกันเข้าใจ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวผม ไม่ใช่คนขี้หึงขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่าเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่มันดีสำหรับผมอะก็คือต่างฝ่ายต่างได้ทำในสิ่งที่รักแล้วกันผมก็เลยรู้สึกว่าการที่ต้องมานั่งหึงมันเสียเวลามากกว่า
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่แค่แต่ว่าอย่างน้อยการหึงเนี่ยมันก็เริ่มมาจากการที่
เสียเวลา
เออเรารักใครสักคนเราเลยห่วงว่าเออเขาจะเป็นอะไรไหมหรือว่าแบบจะมีใครมายุ่งหรือเปล่าซึ่งสิ่งเนี้ยผมว่าการหึงอ่ะมันเกิดจากการไม่เชื่อใจกันมากกว่า ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็แค่มันอาจจะเป็นที่ตัว คนที่หึง มากกว่าหมายถึงว่าคนที่หึงอ่ะคือเขาเขาอ่ะไม่ไว้ใจหรือไม่เชื่อใจซึ่ง ก็แค่เชื่อใจ ยังไงเขาก็แสดงออกอยู่แล้วหรือไม่งั้นอ่ะถ้าเราไม่มั่นใจว่าโอเคเขาทำให้เราเชื่อใจได้มากแค่ไหนก็ลองคุยกันแค่คุยกันตรงๆออกมาเลยว่าแบบ เออเราเรารู้สึกแบบนี้นะเรารู้สึกหึงเพราะว่าเออเรากลัวเธอจะไปมีใครเราเรากลัวเธอไม่ชอบเราแค่บอกความกลัวไปก็แค่นั้นแหละ สุดท้ายมันก็น่าจะคุยกันได้นะครับแล้วสุดท้ายก็จะเข้าใจกันเอง
คือเราก็เป็นคนคุยกันเนาะประมาณแบบสามสี่เดือนอย่างเงี้ยเวลาเราจะเลือกใครสักคนใช่ไหมเราก็อยากเลือกแล้วก็คบนานๆคบดีๆคบนานๆไปเลยอะไรเงี้ยเราก็ดูหลายเรื่องหน่อยก็คือคุยคุยกันปกติแต่เราก็ไปแบบไปจับได้ว่าเขาอะไปนอนกับอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิง ปิงอ่ะเป็นคนไม่ถามแบบไม่ค้นโทรศัพท์ไม่จู้จี้จุกจิกเขาบอกว่าคนนี้ไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรคือเชื่อใจแต่พอเราแบบว่าจับได้หรือว่าเห็นจะจะอย่างเงี้ยเพื่อนถ่ายรูปส่งให้ดูอยู่คอนโดเดียวกันเขาแบบขึ้นห้องไปกับคนนี้นะ
ก็ไม่มีอะไร อ่าฮะ
เพื่อนดีมากรอลงห้องถ่ายมาให้ดูด้วย <laughs> ว่าแบบลงมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอจับได้คราวนี้ปิงก็เสียใจเนาะทำอะไรไม่ถูกแบบเหมือนช็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เป็นคนแบบไม่ค่อยมีความรักใช่ไหมพอแบบจะมีความรักดีๆก็มีซะแบบนี้อีกโดนนอกใจอีก
อืม อือหือ
<laughs> แต่ปิงอะตัดสินใจที่จะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ต่อกับคนที่นอกใจปิงก็เลยรู้สึกว่าหยุดแค่นี้ดีกว่าคือนอกนอกใจก็คือนอกใจอะคือเขามีคนอื่นไปมีอะไรกับคนอื่นแสดงว่าเขาแบบไม่ได้รักเราขนาดนั้น
อืม
ก็อยากจะถามคุณเมฆว่าถ้าคนคุยนอกใจหรือแฟนนอกใจอย่างเงี้ยค่ะจะให้โอกาสต่อไหมคะจะคุยต่อไหม
คือถ้าเป็นแค่ยังเป็นแค่คนคุยอยู่นะ ผมว่าก็ก็เฉยๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ตกลงที่จะไปพัฒนาความสัมพันธ์ต่อเนี่ยคนคุยอะมีหลายแบบก็คือคนคุยที่เพิ่งเริ่มคุยกันอันนี้ก็จะเป็น stage ที่แบบว่าเพิ่งรู้จักกันแล้วก็เป็น stage ต่อไปที่โอเคถ้ารู้สึกว่ามันคลิกกันแล้วก็จะเป็นคนคุย stage ที่เราใกล้จะเป็นแฟนกันแล้ว เออต่างคนจะต่างรู้กันว่าโอเคเราเราชอบเขาเขาชอบเรา อันเนี้ยก็จะเริ่มก่อนที่จะไปเป็นแฟนถ้าถามว่านอกใจแล้วจะให้ให้อภัยไหม ผมก็รู้สึกว่าก็อาจจะให้โอกาสครั้งหนึ่ง เพราะว่าทุกคนก็ทำผิดพลาดกันได้เสมอแต่ว่าอย่าให้มีครั้งที่สอง
อ่า
มากกว่าอะไร
ถ้ามีครั้งที่สอง
ก็อย่าให้มีครั้ง
ครั้งที่สาม
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ถ้ามีครั้งที่สามนี่ไม่ควรละ
แล้วแบบนี้มันจะทำให้เมฆระแวงไหมว่าเอ้ยเขาไปไหนเขาจะนอกใจเราอีกไหม
<laughs> ใช่ มันก็คงระแวงแหละเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งมันก็อาจจะมีครั้งต่อไปก็ได้ซึ่งเราก็ให้โอกาสเขา
อืม
เขาคงต้องทำให้เห็นไหม
ใช่เขาก็คงต้องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่
อ่าตอนนี้เขินเฉยๆครับตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วมีแต่คนสวยไงเออ
เออ ถามว่าอาจจะอึ้ง
เออแบบหงายท้องเลย
หงายท้องตกใจ
ครับก็ คนที่ไม่อยากรู้จักต่อนะครับก็คือ
คือ
มิกกี้ครับ
ขอบคุณค่ะ เขาอาจจะแบบไม่คลิกเรื่องเซ็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะเขาอาจจะเห็นหนูอะเป็นคนจริงจังเรื่องเซ็กอะไรอย่างนี้ก็แบบถามไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่า energy บางอย่างของมิกกี้เขาตรงกับผมมากกว่าครับมิกกี้อาจจะมีความสดใสกว่าปิงและเมฆอะ ชอบความสดใสนั้นครับ ใช่ เมฆมีความฝันอยู่อย่างหนึ่งครับ เป็นฝันที่วาดไว้เล่นๆ คือการได้ ออสการ์สาขา นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับ เอ่อความฝันนี้มันเกิดจาก ตอนที่ผมอยู่อีกมหาลัยหนึ่ง แล้ว มันดันมีชมรม แล้วก็เขาออดิชั่นนักแสดงครับ ผมก็เพื่อนชวนไปก็เลยไปลองไปขำๆดู แล้วก็บังเอิญ cast ติดขึ้นมาครับ แต่ปรากฏว่าระหว่างเวิร์กช็อปมันสนุกมาก ในในการที่ได้แสดงอะไรเงี้ย การแสดงสำหรับเมฆอะมันเหมือนการเล่นกับเพื่อนซะมากกว่า ซึ่งมันสนุกตรงที่เราได้ไปเป็นตัวละคร แล้วพอเราได้ connect กับเพื่อน connect กับผู้แสดงอย่างเงี้ยครับ แล้วเราได้ทำตามความต้องการของตัวละครอ่ะ มันรู้สึกสะใจนิดๆ เวลาที่เราทำมันสำเร็จ เมฆก็เลยชอบตรงที่เราได้เข้าใจ คนอื่นมากขึ้น แล้วก็ได้เล่นสนุกไปพร้อมๆกันด้วย คือเมฆอะชอบ Everything Everywhere All at Once มาก แล้วก็เป็นภาพที่มิเชลโย ที่ได้ออสการ์ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้บ้างก็คงดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นความฝันเล็กๆที่เก็บไว้ ยังไม่เคยบอกใครด้วย ใช่ นี่ก็เลยอยากถาม มิกกี้ครับว่า ความฝันของมิกกี้เนี่ยคืออะไร แล้วก็เคยเจอปัญหาอะไรในการทำตามความฝันบ้างไหมครับ
ก็คือจริงๆที่แบบฟังเมื่อกี้รู้สึกว่าเข้าใจที่พูดมาหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่า กี้มีความรู้สึกว่าทุกคนทำได้ในสิ่งที่เราอยากจะทำไม่มีใครทำอะไรไม่ได้แล้วก็เชื่อว่าถ้าเผื่ออยากจะทำอะไรแล้วอย่างพี่เมฆแบบลงมือทำด้วยมันก็ต่อให้มันจะไกลแค่ไหนแต่ว่าถ้าเผื่อเราอยากจะทำมันกี้ว่าทุกคนจะทำได้ในสิ่งที่เราตั้งใจค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ส่วนความฝันของกี้จริงๆ จริงๆกี้ก็ชอบแสดงเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็แสดงอยู่บ้างรับงานแสดงบ้างอะไรอย่างนี้เหมือนกี้มีความฝันหลายอย่างกี้ชอบทำอะไรหลายๆอะไรหลายๆอย่างกี้รู้สึกว่าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งอ่ะเราจะเป็นอะไรไปตอนไหนก็ไม่รู้เราอยากทำอะไรเราควรที่จะลองได้ทำแล้วกี้ก็นั่นแหละที่บอกว่ากี้เชื่อว่าแบบถ้าเราอยากจะทำอะไรแล้วเราตั้งใจอ่ะมันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ไม่มีสิ่งไหนที่คนทำไม่ได้ถ้าแบบเราตั้งใจมากพอค่ะแล้วก็ตอนนี้กี้กำลังโฟกัสอยู่กี้อยากเป็นดีเจ อยากเปิดเพลงใช่แล้วก็กำลังหัดเรียนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเผื่ออยากจะทำอะไรไม่อยากเป็นแค่แบบเล็กๆอ่ะอยากไปไกลๆถ้าจะเป็นดีเจกี้อยากเป็นดีเจที่แบบคนรู้จักแล้วก็อยากเป็นดีเจที่เก่งไม่ได้เป็นดีเจแค่เปิดเพลงธรรมดาแต่อยากมีเทคนิคหรืออยากมีแบบลูกเล่นให้คนแบบรู้จักกี้ว่าแบบเชี่ย ดีเจคนนี้แม่งเก่งว่ะอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็กำลังโฟกัสอยู่กับดีเจก็เลยสมัครเรียนเลยหาที่เรียนแล้วก็สมัครเรียนเลยใช่ค่ะแต่ตอนนี้โฟกัสตรงนี้อยู่ คือจริงๆตอนเป็นเด็กเหมือนกี้โดน spoil จริงๆตอนนี้ก็ยังโดน spoil อยู่ที่บ้าน spoil มากแล้วก็ support มากๆทุกเรื่อง ตามใจมากๆอยากได้อะไรกี้จะได้ตลอดตอนเป็นเด็กพ่อแม่แบบว่าแม่กับป๊าจะให้ทุกอย่างดูแลทุกอย่างอย่างดี แล้วก็กี้อยากเรียนเรียนร้องเพลงเรียนกลองเรียนกีตาร์เรียนไวโอลินหรือว่ากีฬาต่างๆอะไรเงี้ยกี้ขอแม่แม่จะ support ตลอด เอ่อแล้วพอมามีช่วงหลังจากกลับมาจากแลกเปลี่ยนที่เป็นโควิดเหมือนที่บ้านกี้ล้มละลายค่ะ กี้หน้ามือเป็นหลังมือแล้วจากที่เคยได้อะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้ก็เลยแย่ไปเลยพักหนึ่งแล้วก็ที่บ้านก็แย่มากแม่กับป๊าก็แบบเศร้า แล้วก็เครียดมากๆกี้ก็เครียดไปด้วยเพราะว่า ในส่วนที่เครียดอ่ะก็พยายามเข้าใจแม่กับป๊ามากๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แบบทำให้แย่เหมือนเราเคยได้แล้วพอมันไม่ได้มันก็ปรับตัวยากมากๆหลังจากตรงนั้นอะไรเงี้ยกี้ก็ช่วยแม่ไม่อยากให้แบบแม่เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็พยายามช่วยหาเงินไป แสดงนู่นแสดงนี่ทำนู่นทำนี่เท่าแบบเท่าที่แบบทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า เงินมันหายากนะแบบกว่าจะได้มาเท่านี้อะไรเงี้ย ต้องแบบทำงานมันมันเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเรามานั่งหาเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยากมากนะแต่ว่าพอเราทำได้แล้วเราได้ซื้อของให้ตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเราภูมิใจกับสิ่งตรงนี้เราได้ให้แม่บ้างให้น้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เหตุการณ์ตรงนั้นอะไรเงี้ยเหมือนทำให้เราแย่ไปพักหนึ่งแต่ก็ทำให้เราโตขึ้นมาได้รู้สึกว่าไม่ได้เสียใจที่มีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นกับที่บ้านก็ไม่ได้ไม่ได้ดีใจแต่ว่าก็รู้สึกดีที่มันทำให้เราโตขึ้นมาได้ในตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเราเจอในอนาคตมันก็คงไม่โอเคเรามาเจอในเรื่องนี้ตอนนี้มันทำให้เราได้รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงเราควรจะทำอะไร วางแผนอนาคตแบบไหนเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตไปเลย แล้วพี่เมย์มีแบบจุดเปลี่ยนอะไรในชีวิตบ้างไหมคะ
อ่าจุดเปลี่ยนในชีวิตเหรอ อย่างตอนนี้ก็กำลังเผชิญจุดเปลี่ยนเหมือนกันครับ คือตอนนี้เป็นสภาวะของ ตอนนี้อยู่มันอยู่ในจุดที่เมฆกำลังจะเรียนจบแต่เนี้ยมันก็อยู่ในจุดที่กึ่งกลางระหว่างความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่ ตรงนี้ก็คงเป็น turning point ในชีวิตเมฆอย่างหนึ่งแล้วกัน มันทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่า ใจหนึ่งเราก็อยากเป็นเด็กที่ ไม่ต้องสนอะไรมากแค่อยากทำอะไรทำ
อืมเข้าใจ
อยากอืม แบบแค่อยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็อีก part หนึ่งใน part ผู้ใหญ่ที่เราต้องคำนวณอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเพื่อเราต้องจัดการ ปัญหา ให้ได้ดียิ่งขึ้นซึ่ง มันเหนื่อยมากครับ หมายถึงว่า
เป็นผู้ใหญ่มันเหนื่อย
ใช่เป็นผู้ใหญ่มันเหนื่อยจริงๆซึ่งตอนเด็กเราก็ไม่ค่อยเราก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าเราก็
<laughs> ใช้ชีวิตไปวันๆ
ยังเด็ก อืมใช่ และยิ่งกว่านั้นคือ เราต้องคิดเผื่อ หลายๆอย่างในชีวิตอ่ะมันไม่ได้มีแค่ความฝันอย่างเดียวแล้วในตอนนี้มันมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบร่วมด้วย เราต้องพัฒนาขึ้นมากๆอ่ะเพราะว่า ในโลกการทำงานของผู้ใหญ่มันซับซ้อนแล้วก็ เก่งกาจ มากกว่านี้อะไรเงี้ยอยู่ในจุดที่ต้องทำงานกับผู้ใหญ่อะครับมันเกิดความรู้สึกที่ว่ากูตัวเล็กมากเลยอะ กูทำอะไรยังไม่เป็นเลยอะแล้วแบบ พี่เขา เก่งมากอะไรเงี้ยเขาคิดเผื่อทุกอย่างทุก step แล้วอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยแบบนี่ก็เป็น step เป็นเขาลูกต่อไปที่ เมฆต้องปีน แล้วก็เผชิญกับมัน มากกว่า แต่ก็อย่างที่เมฆบอกไปว่าสุดท้ายก็ ต้องไม่ลืม enjoy กับทุก moment ในชีวิต เมฆเคยได้ยินมาและเมฆก็เชื่อว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอะย่อมดีเสมอ
ถูก
ถ้ามันไม่ทำให้เรามีความสุขมันก็ทำให้เราเติบโต ครับ มิกกี้เป็นคนที่เติบโตมาได้อย่างดีมากๆครับเขาเป็นคนที่ มีพลัง แล้วก็สดใส มากๆ
รู้สึกว่าที่เขาพูดมาทุกอันเขาดูเป็นคนทัศนคติดีทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ มีอะไรที่แบบเอ๊ะหรือว่า ไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าวันไหนหมดแรงอะสามารถมาชาร์จแบตกับมิกกี้ได้เพราะว่ามิกกี้จะมีพลังงานเหลือสำหรับคุณตลอด <laughs> ผมก็รู้สึกว่าผม อยากรู้จักมิกกี้ต่อครับ <laughs> ไปกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> รู้สึกแค่ว่าแบบเออถ้าให้บอกเขาอะไรเงี้ยก็อยากบอกเขาแบบเออทำได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากี้เชื่อว่าทุกคนทำได้ถ้า ลงมือทำอยากรู้จักต่อค่ะอยากลองคุยดูว่าแบบเออเป็นยังไงเผื่อคุยกันเรื่องแสดงเรื่องนู้นเรื่องนี้ ค่ะ
ขอบคุณคร
คั่ะ
บ มิกกี้
ใช่ค่ะ
ยินดีได้รู้จัก
<laughs> ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ปกติชอบกินอะไรครับ
ชอบกินสเต็กเนื้อ
เนื้อ
ใช่เนื้อวัว ชอบเนื้อวัวมากรู้สึกว่าถ้าโลกนี้เลือกเนื้อได้หนึ่งอย่างจะเลือกเนื้อวัว ถ้ามันกินดิบก็ได้ <laughs> กินสุกก็ได้กินอะไรก็ได้ใช่ชอบชอบเนื้อวัวมากกินเนื้อได้ไหมคะ
กินได้ครับแล้วมีอะไรที่ไม่กินไหมครับ
จริงๆกินได้หมดเลย แต่ก่อนกินยากแต่ว่าไปเรียนรอดอก็เลยกินง่าย
แต่อ๋อแต่ก่อนกินยาก
ใช่กินยากมากกินยากไม่ใช่ยากกินยากมากแบบเลือกกินอะไรเงี้ยแต่พอไปเรียนรอดอมารู้สึกว่าเออกินกินไปเถอะ
เรียนรอดอด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมถึงเรียนรอดอ
เท่ <laughs> อยากเรียนตอนตอนประถม